มาดูสิ่งที่ต้องรู้ก่อนเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน เริ่มจากเตรียมพาสปอร์ตที่มีอายุเหลือไม่น้อยกว่า หก เดือน คนไทยเที่ยวญี่ปุ่นไม่เกิน สิบห้า วัน ไม่ต้องขอวีซ่า แค่มีพาสปอร์ตก็มาได้เลย ตั๋วเครื่องบินไปกลับ แผนการเดินทาง และหลักฐานการจองที่พัก เพื่อแสดงว่าคุณพร้อมที่จะเที่ยวญี่ปุ่นแบบมั่นใจ และต่อไปลงทะเบียน Visit Japan ที่ Visit Japan Web ระบบออนไลน์ ช่วยกรอกข้อมูลตรวจคนเข้าเมือง และศุลกากรทำให้เข้าญี่ปุ่นง่ายและรวดเร็ว แนะนำให้ซื้อพาสให้เหมาะสมกับแผนการเดินทาง ซึ่งจะช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางมากยิ่งขึ้น ใช้แอปพลิเคชันอย่าง Google Maps และ Navi Time เช็คเส้นทางตารางรถไฟได้ จะช่วยวางแผนง่ายขึ้น งบประมาณ ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พัก การเดินทาง ค่าอาหาร ค่าชมสถานที่ และของฝากอีกมากมาย ขึ้นอยู่กับสไตล์การเที่ยวของคุณ แค่เตรียมเงินให้พร้อมตามแผนของคุณ เงินสดยังจำเป็นในการใช้จ่ายเป็นหลัก แนะนำให้สมัครบัตร Travel Card สามารถแตะจ่ายและกดเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้ ไม่ต้องพกเงินสดเยอะ แลกเงินล่วงหน้าผ่านแอปเรทดีๆ หรือซื้อบัตรเติมเงิน IC Card ที่ญี่ปุ่น และสามารถแตะจ่ายแทนเงินสด ซื้อของขึ้นรถไฟ รถบัส ได้ทั่วประเทศ เตรียมตัวให้พร้อม และไปสนุกกับญี่ปุ่นกันเลย